สปานไมโครพายเสาเข็มขนาดเล็กที่ผ่านกระบวนการผลิตโดยใช้แรงเหวี่ยงความเร็วสูงจะมีผิวคอนกรีตที่เรียบเนียนและหนาแน่นเมื่อผิวคอนกรีตขัดมันไม่มีฟองอากาศและลรูรุมในเมื่อเสาเข็มเสาเข็มที่เกิดจากกระบวนการผลิตนี้จะมีความแข็งแรงและสามารถรับน้ำหนักบันทุกของเสาเข็มได้ดีกว่าเสาเข็มขนาดเล็กที่เกิดจากกระบวนการผลิตโดยการเทคอนกรีตลงในแม่แบบและปล่อยให้คอนกรีตแข็งตัวตามธรรมชาติค่ะ มูมสยามผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเสาเข็มสปันไมโครพายและไอไมโครพายช่วยแก้ปัญหาการก่อสร้างต่อเติมหรือสร้างใหม่สะดวกสะอาดรวดเร็วค่ะ ี่จะตอบเสาเข็มคุณภาพที่ถึงควมสยามค่ะ